สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินของสูงกันครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมากินก้อยไข่มดแดงนะครับ ผมกินกับข้าวเหนียวนะครับ เราไม่ค่อยได้กินเมนูนี้สักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า
นานๆที
เราอยู่ทางทางเหนือนี้นะครับ ก็จะเป็นแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานมากกว่าเนาะ
ใช่ แล้วมันหายาก
อ่า
ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำแบบนี้
หนึ่งปีนี่มีครั้งเดียวนะครับผมมีช่วงมีนาเมษานะครับผมนี่แหละช่วงนี้แหละ วันนี้เราก็จะมากินก้อยด้วยกัน กินกับข้าวเหนียวเลยนะ
ช่วงแบบย่างข้าวหน้าร้อนอ่ะ
อ่านะครับผม
มันจะมีเยอะ
<laughs> ช่วงร้อนๆเนาะไข่ไข่ไข่ออก
ใช่ แล้วอยู่อย่างสูงนะ ไข่เม็ดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ไข่ใหญ่ดิ
ใหญ่ใหญ่มาก <laughs> ปกติเห็นเนี่ยอันเล็กๆไง
อันนี้บางหน้านนท์ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอาไว้ข้างล่างดีกว่ามั้งเอาให้หมดนะครับผมข้าว <laughs> เอาเลย นานทีได้กินนะครับผม
อือหือ
อันนี้ถือว่า ทางภาคอีสานเขาจะกินบ่อยเนาะ ทางภาคเหนือเราก็ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่
กินบ่อย
มาเลยครับคุณผู้ชมกินด้วยกัน
อือหือ
อื ม
อื้อหือ
อืม
ทำไมไม่เอาช้อนมาด้วย
หวาน เออ ลืมไปแล้ว
<laughs> อืม
อย่างนี้แหละ มันหมดเร็วมีช้อน
<laughs>
<laughs> อืม อือหือ
มะเขือ
หม้อขนาด ใช่ไหม
โอ้ไข่เม็ดเป้งๆเลย
อือหือ
หืม อืม
สุดๆ กุ้ยครับผม ข้าวเหนียวกุ้ย นี่คุณผู้ชม
ถ้ามีช้อนจะสะใจกว่านี้
มันหมดเร็ว
เฮ้ยเรื่องเยอะไม่เป็นไรหรอก
<laughs> อืม อือหือ ไม่เผ็ดนะเออ
คือลม
หิวข้าวมากทุกคน
เวลาเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วแบบกลืนลงไปเงี้ยเหมือนลมมันลงไปตามด้วย อืม อืม
อือหือ หม้อขนาด
ถ้าคนที่แบบ แพ้ไข่เนี่ยผมถือว่าพลาดมากเลยนะ คือมันอร่อยมากอ่ะ
มิกไง
ครับ
มิกแพ้นะทุกคนกินไม่ได้
แพ้พวกไข่พวกแมลง
อืม
ทำให้มันเหมือนช้อนนะ ลอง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  ไหน
กินคำใหญ่ๆมันจะอร่อยนั่นแหละ
กุยขึ้นมา
อือหือ นานทีได้กินนะ
อือหือ
อันนี้ก็ซื้อมาตั้งสามร้อยบาททุกคน
อือหือ
ออกใหม่ๆเนี่ย <laughs> เราหาเองมันไม่ค่อยมีรังแล้ว
<laughs>
ที่บ้านเราไม่มี อืมซื้อเขาเอา เร็วกว่า ได้กินง่ายกว่า
อืมแต่ก็เปลืองตังค์อยู่อะ
อืม
<laughs> นี่แหละ
อือหือ
คำใหญ่ๆไปเลย
ข้าวเหนียวนะ
ฮะ
เคี้ยวได้เหรอ
ว้าวปากผมนี่ใส่ได้ทุกอย่าง
<laughs> อื้อหือ
อืม อืม
ถูกปากครับถูกปาก
อืม
ถ้าอาหารถูกปากนี่กินคำใหญ่นิดนึงใช่ไหม
ใช่
<laughs> อันนี้ก็แบบรอมานานนะครับผมกว่าจะได้กิน
ถ้าไม่ถูกปากกินช้า
อืม อืม อืม
ๆอืมอืมไม่สู้อ่ะ <laughs> แมวอ่ะ
อืม
เผ็ด อืม อืม
แซ่บมากทุกคน อันนี้ก้อยเองเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย อืม
มันมาก เห็นไหมกินคำใหญ่แป๊บเดียวเกือบหมดละ
อิ่มแล้วดิได้เปรียบคนอื่นด้วย <laughs>
โอ้ยไหนมีจอนไอ้
อืม
อืม อืม
ถ้าก้อยไข่แมงมันนี่ขนาดไหนนะทุกคน
อืม
เนาะ
แพงบอกเลย
โลเป็นพันไข่แมงมันเอามาก้อย
แพงมาก
<laughs> ยังมีใครขายด้วย
ส่วนมากเขาจะไปทำพวก เราไปดองอ่ะให้มันลอยๆอ่ะ
อืม
ให้มันกินได้กินทีนี้ทีละน้อย ผมว่าถ้าเอามาทำอย่างนี้ผมว่าเปลืองนะ <laughs> เปลืองจริง
ไม่มีใครขายด้วยไข่อ่ะมีแต่เขาดองแล้วเรามาขายไข่แมงไข่แมงมันอ่ะ มีแต่ไข่มดแดงนั่นแหละ ที่ขาย
โอ้ย
อืม
อืม
เด็ดจริงเมนูนี้
ลำบากจริงลืมช้อนอ่ะ <laughs> กินข้าวคำใหญ่ตัวเร็ว
ตัวเร็วใช่ไหม
ใช่เชื่อผมดิ
อืม
อืม
อืม อืม
กุยขึ้นมา
โอ้โห
อื
ยอมครับผม ยอม
ม
ยอมข้าว
<laughs>
<laughs> เราจัดฟันด้วยไงเราสู้เขาไม่ได้
อืม
อืม
ถ้าไม่จัดนี่สู้ได้ไหม ไม่จัดก็สู้ไม่ได้
ไม่ ไม่น่า
<laughs>
<laughs> ช้อนไม่มีทุกคน ถ้าช้อนมีมันจะหมดเร็วผมเลยไม่อยากเอามาไง
อ่ะ
นนท์จะตักใส่ตักใส่ไงทุกคน
แน่ๆ
นี่
เอามาทำหมกก็อร่อยนะ
หมกไข่มดแดง
ใช่
พี่ก็ชอบห่อหมก ห่อหมกไข่มดแดงห่อหมกไข่ปลาอย่างเงี้ย
มันจะมัน
ผมชอบกินใบ ใบยอ
เขาเรียกใบยอ
ห่อหมกอ่ะ ผมชอบกินใบยอผมชอบกินห่อหมก
ใส่แป้งใส่ไข่
ใช่
อร่อย มันอร่อยกับไข่มดแดงตอนนี้ ก็กุ้ยดีกว่า
อืมเหรอ
อุ้ยอุ้ย แตงขึ้นมา แตงขึ้นมา มาโอ้โห
อืม
อื
อืม
อ
โอ้โห ไม่ได้เห็นนานนะคำใหญ่ๆแบบเนี้ย
อืม
โอ้โห วันนี้จัดเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไร ปากใครปากมัน ปาก
อืม ข้าวหมดเหรอ
เอาหมดแล้วไปไหม
เอา
เอาอีกนิดนึงเอา คือข้ามมาหนึ่งกิโลครับทุกคน
กินคำใหญ่มันก็จะเปลืองหน่อย
เปลืองหน่อยหมดเร็วด้วย
ใช่
อิ่มเร็วด้วย อิ่มเร็วแล้วก็ไป ไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างไม่ต้องรอคนอื่นเนาะ <laughs> เหมือนกับไปทำงานเนี่ย อิ่มเร็วแล้วได้นอนเร็ว
ใช้เวลาเร่งรีบ
โอ้
หืม
ยังอีกเยอะทุกคน
จำผัด อืม อืม
นนนน
อืม
อืมไม่ไหวคำใหญ่อะ อืม
เผ็ดอะไรหัวหอมอ่ะ
พริกดิ
เนาะ โอ้ย <laughs> อย่าจำ
เมื่อกี้บอกว่าไม่เผ็ดผมก็เลยใส่พริกไป ครึ่งถุง
สีมันไม่แดง
สีไม่แดงดูแบบไม่อร่อยไงทุกคน
อ่าดูไม่แซ่บ
ก็เลยใส่พริกไป ก็แซ่บพอดีเลยเนาะ
นี่คือโปรตีนล้วนๆเลยนะไข่
อืม
อืม
หวาน
มัน
เหมือนน้ำนมอ่ะ เนาะหวานหอม
อืม
กินเล่นก็เพลินกินกับข้าวก็อร่อย
อืมกินเล่นไม่ควรเปลือง
<laughs>
<laughs> ต้องกินกับข้าว
ผมยองเอ้ยผมอยากลองไข่แมงมันอ่ะเอามาทำอย่างเงี้ย
หาไหนได้
หาไหนได้ไม่รู้ว่าไปหาที่ไหน
เราขุดเองไหม ได้ไหม
ขุดเองพี่มันไม่ได้อะ
ก็มันขุยมันอยู่ยังไง
นั่นไม่มีขุย เราต้องแบบใช้ โหมันยากพี่เคยขุดแล้ว ต้องขุด
ไปสามสี่คนอ่ะ
ไปกับต้องขุดกับคนที่เขารู้อ่ะ
ไปคนเฒ่าคนแก่
อืม
อืมฮอนพาวเลย พริกเผ็ด
เอาให้อิ่ม
อิ่มไม่เท่าไหร่ต้องเอาให้จุก
เพราะว่า ไม่ได้หากินง่าย
แต่นานๆทีก็ต้องยัดคำอย่างนี้ <laughs> อืม อืม
ๆอืม อืม เห็นไหมข้าวเหนียวอ่ะ พอละแค่นี้ก็พอละกินเยอะเดี๋ยวจะอ้วน
ผมกินแล้วออกกำลังกายไง มันเลยหุ่นลีนไม่อ้วน
โอ้
แต่พี่เกมเนี่ย
ทำไม พี่ก็ออกกำลังกายอ่ะ
เออ
ออกอยู่บ้าน
อืม นานๆทีเนาะ สักเดือนออกครั้ง
ใช่
อืม
ข้าวได้น้อยกลับเยอะ
<laughs> มันต้องสมดุลกันถ้าข้าวเยอะมันจะจืด
อืม อืม
อืมเจ๋งเลย
อืม
แบ่ <laughs> งไปทำข้าวแล้ว
มันมีช้อนทุกคนเราต้องแบ่งข้าวแบบน้อยๆแล้วก็ตักไข่ขึ้นมาเยอะ
อืม
นี่ถูกต้อง
ไม่ถูกกันเนี่ย
นี่ นี่ เราจะได้กินกลับไปเยอะ อือหือ โอ้โห
เรือเรือ <laughs> เรือเรือ นี
อือ่หือ
มันทุกไข่มันทุกไข่
อือหืออือหือ
อืมนั่งอย่างงี้
อือหือ ตาย
อืมเอาเข้าปาก
ติดคอตายนะ
อือหือ
ฮะ
อืม
ติดคอตายนะ
อืม
กระพุ้ง
นึ่งทางจะเอาน้ำทาง
กระพุ้งแก้มใหญ่ได้เปรียบอย่างนี้นี่เอง
อือหือ
อืม อ๋อ
อืม
กินคำเล็ก ได้กินกลับเยอะกว่า
อืม
<laughs> อืม
อืม อืม
อร่อยอ่ะ ปกติเขาจะไปแกงใส่ผักหวาน แล้วก็ไปห่อหมกนะ
ใช่
ปกติบ้านเราอ่ะ อันนี้เรามาก้อยเลยทุกคน
แล้วห่อหมกเขาก็ใส่ไม่เยอะ ใส่นิดนึง
ใส่โรยหน้านะ
ใช่
ไม่เราทำเองอ่ะเราใส่เยอะ
จะไปซื้อเอาเนี่ยเขาใส่น้อย
อืม
หืมเผ็ด ข้ามหมดแล้ว
พอแล้วไม่ให้กิน
อ้าว อะไรอ่ะ
<laughs> เปลืองอ่ะ
โอ้โห
มีคำใหญ่อ่ะทุกคน ข้าวหมดเลยหนึ่งกิโลอ่ะ อืม
ท้องแบบยังจุไหวนะ
พอแล้ว
กินไปเยอะมากกับมึงกิน
เดี๋ยวจะอ้วน
มันกินไข่อย่างนั้น อือหือ อืม
อืม
มันยังแซ่บจริงๆอืมอย่างนี้นะ อืม
มันมันอย่างนี้นี่เอง อืม อืม
อืม อืม ไข่มันเม็ดใหญ่มาก
ยังไม่เป็นเงาะเลย
เป็นไม่เยอะเท่าไหร่
อันนี้แบบสวยแล้วไข่สวยแล้ว ยังไม่เป็นเงาะ
กำลังมัน
ถ้าแบบอีกสักครึ่งเดือนเนี่ยเงาะเริ่มมีเยอะจะเป็น มันจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าแม่ปื้อ
แม่เปิ้ลมีปีก
มีปีกตัวใหญ่ๆอ่ะทุกคน
อันนั้นก็อร่อยนะมันจะออกเปรี้ยว
อันนั้นเรามาคั่วเนาะคั่วใส่เกลือนะครับผมใช่มันจะเปรี้ยวๆส้มๆกับเปรี้ยวๆเนี่ยมัน
ๆมันจะส้มๆมันอย่างเดียวกันนั่นแหละแต่มันภาษาบ้านไง
อย่างเดียวกันใช่ไหม อืม โอเคเดี๋ยวเราไปกินน้ำก่อนทุกคนมันนี้ก็อิ่มแล้วเนาะอิ่มยัง
จุกเลยครับ
ถ้าไม่อิ่มนะมีข้าวอีกนะน้อยไหม
หมายถึงจุกข้าวนะแต่ไข่ยังกินได้อยู่
นี่นี่โอ้โหไม่ได้แล้วไข่
<laughs>
ไม่ไหวอันนี้กินได้กลับอ่ะ
โอเค
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินข้าวกับก้อยไข่มดแดงนะครับผมอร่อยมากนะฮะ
ไข่ สุดๆอ่ะ
ซึ่งหนึ่งปีนี่ก็มีอยู่ครั้งเดียวนะครับผม
อร่อยไม่อร่อยก็ดูคำข้าวผมอะ
ครับผมนะกินได้แบบจุใจมากนะครับผมอร่อยมากนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สุดๆสวัสดีครับ
น้อยๆกัน
เอาห่อกลับบ้านเลยไหมเนี่ย
ตัวอย่าง
อืม